เตรียมพื้นที่ไว้ปลูกผักอีกจ้า ปลูกไว้กินในครัวเฮือนเฮา อากาศหนาวหนาว จังหวัดอุบล ท่อเลี้ยงหนู เอามาเทิร์นกัน สองปอกจ้ะ ปูผ้าดำก่อน หญ้าจั่งบ่เกิด เฮาเลี้ยงหนู เฮาอุดฮูมันนะจ้ะพี่น้อง อุดท่อหนึ่งก็ขวมไว้ บ่ได้ใส่ดินเลย พ่อใหญ่ไซลาวก็เอาเฟืองมาฮอง แล้วก็สิเอาดินใส่ ดินผสมกับขี้งัว แล้วก็ปลูกจ้ะ
ก้อนเฟืองเฮา
<laughs>
ปีหน้าสิอัดก้อนละ 5 บาท
<laughs> เอาส่ำนี้บ่ ไผอยากได้ราคาถูก โอ้ย 5 บาทก็เอาเด้อนี่ เอาออกครึ่งหนึ่งแล้วนะ <laughs> ครึ่งก้อน จองไว้ 1,000 ก้อน ก้อนละ 5 บาท เดี๋ยวไปเบิ่งทางนี้ก่อน ติดแล้ว ปลูกบ่หลายจ้ะ ค่อยๆ ทยอยปลูกไป ปลูกไปเรื่อยๆ หอมเลยแทงยอดใหม่ขึ้นมาแล้วจ้ะ จากต้นพันธุ์ขี้ลายๆ ที่ปลูกมานั่นล่ะ ต้องใจเย็นๆ ปลูกผักนี่ หมู่เหลือ ตัวนี้เป็นหอมแบ่ง ซื้อมาในตลาด เบิดนี่ 30 บาทจ้ะพี่น้องนี่ อันหอมแบ่งหัวเพิ่นแพงแฮงเลยจ้ะ โลละ 300 พุ้น ทางอื่นราคาเป็นจั่งใดก็คอมเมนต์แหน่เด้อ นี่ ก็เริ่มแทงขึ้นคือกัน บาดเพิ่นแทงขึ้นยาวๆ เฮาก็จั่งค่อยลอกตาเพิ่น ขี้ตาเพิ่นออก ตัวนี้คือกันจ้ะ ให้เพิ่นงามๆ ก่อน ตัวนี้เป็นหอมแขก หอมแขก ถ้าต้นแก่แตกกอเต็มที่มันก็สิออกดอกให้เฮากินจ้ะ ปลูกไว้เล็กๆ น้อยๆ พอได้กิน ปีนี้กำลังเริ่มลงมือจ้ะ หนาวแฮงอยู่ ผักงามไว อันนี้เป็นต้นกล้าคะน้าจ้ะ ละหว่านถี่แฮง
เออ แต่ปลูกเล็ก เล็กเล็กเลย เคยสิยืนตัว
ปลูกคะน้ากับกระจ้อนนี่ได้กินโดนจ้ะ กระจ้อนก็คือผักกวางตุ้งนั่นแหละพี่น้อง มันตัดแล้วมันก็แตกใหม่ แตกใหม่
อยากดีได้เป็น
ปีนี้หนาว ปลูกผักหยังก็งาม สิปลูก มีหม่องปลูกเบิดบ่ ลาวให้มาแบบหลาย
ปลูกได้บ่หลาย
พอได้ใส่ต้มมาม่า
โอ้ ต้นน้อยอยู่พี้ต้น
พอได้ผัดใส่หมู ใส่แต่ขี้งัวอย่างเดียว เซาเลี้ยงหนู บ่มีขี้หนูใส่ผักเลย ได้ผักกระจ่อนมานำ สะออนบักนาวดกคัก คุ้มค่าปลูกคะน้ากับกระจ่อน กินลูกกินเต้าเพิ่นไปอีก กะหล่ำคือกันจ้ะ ได้กินหลายรอบ ปลูกให้เบิ่งส่ำนี้พี่น้อง ปลูกผักสวนครัวไว้กินง่ายๆ ไปเล่นนำน้าเขียวว่าหั่นนี่ ได้ต้นกล้ามานำก็เลยมาปลูกให้เบิ่งพร้อม คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า